สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TISCO TFEX Hub ค่ะ ดิฉันดารุณีสิงหารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณธนพลบำรุงพงศ์ค่ะ นักวิเคราะห์หลักทรัพย์ TISCO นะคะ สวัสดีค่ะพี่เต้
ครับ สวัสดีครับคุณบี
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตภาพรวมตลาด TFEX นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่ปัจจัยของภายในประเทศก่อนค่ะพี่เต้เชิญได้เลยค่ะ
ครับผม นะครับ ก็สำหรับตัว SET 50 Future นะครับ ตอนเที่ยงวันนี้เนี่ยตลาดก็ต้องว่าปิดที่ 916.2 นะฮะ ถามว่าตอนนี้เนี่ยเรามองตลาดฟิวเจอร์เป็นยังไงบ้างครับ เรามองว่าตอนนี้เนี่ยฟิวเจอร์เนี่ยเป็นช่วงของการเหมือน sideway up นะ
ค่ะ
ถึงแม้เห็นได้ว่าวันนี้ตลาดค่อนข้างจะอาจจะซึมๆนิดนึง แต่ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะครับ ปรับตัวขึ้นในเซ็ตขึ้นกว่าแบบ 30 จุด ขึ้นวันละ 10-20 จุด แล้วเวลาลงแบบเวลาจุด 2 จุดเองนิดเดียวนะ
ค่ะ
ดังนั้นโดยรวมเนี่ยผมมองว่าตลาดตอนนี้เนี่ยเป็นจังหวะ sideway up นะครับ
ค่ะ
ถามว่าเรามองเป้าสัปดาห์หน้าเนี่ยอยู่เท่าไหร่
ค่ะ
สัปดาห์ทำงาน 4 วันนะอันนี้วันจันทร์หยุดนะครับ
ค่ะ4 วันหยุด
เรามองเป้าของตัว SET 50 เนี่ยที่บริเวณ 974 จุดนะฮะ ก็ยังมี upside อยู่นะครับสำหรับจังหวะในการเปิด long เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยจังหวะตลาดเนี่ยจะย่อลงได้เล็กน้อยนะ อาจจะมีอย่างดีเนี่ยคือบริเวณ 950 นะครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังไงเนี่ยผมก็มองให้น้ำหนักขาขึ้นค่อนข้างเยอะโอกาสย่ออาจจะมีน้อยหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆจะลองไปก็ยังพอได้นะ
ขอเป็นค่ะ ขอเป็น stop loss นิดนึงค่ะ
สำหรับจุด stop loss เนี่ยมันจะมีอยู่ที่บริเวณ 949 นะซึ่งก็เป็นราคาบริเวณราคาเปิดวันนี้
99 ค่ะพี่เต้ได้ค่ะตัวต่อไปนะคะเป็นตัวSSF
นะครับ
นะคะค่ะพี่เต้คะตัวนี้ค่ะเลือกเป็นตัว Advance มาใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ตัวนี้เรื่องประเด็นของ DTAC และ True ค่ะที่มีการควบรวมกิจการกันเนี่ยพี่เต้มีความเห็นว่ายังไงบ้างคะตัวนี้
ครับสำหรับตัวการควบรวมของ DTAC และ True เนี่ยที่เพิ่งกสทช.ประกาศมาเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคะแนนเสียงนี่ตอนแรกนี่ค่อนข้างสูสีนะครับแต่ก็สุดท้ายก็เห็นชอบแต่มีเงื่อนไข
ค่ะ
แต่ถามว่าตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามที่เรามองอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่สองค่ายจะรวมกันเนี่ยมันมีประเด็นที่คนจับตามองเยอะนะฮะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการผูกขาดและอีกหลายๆด้านครับ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มองว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเขาก็จะมีการคุยในรายละเอียดเพิ่มเติมแต่อย่างน้อยการที่เรื่องนี้มีความคืบหน้าขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลบวกต่อกลุ่มสื่อสารโดยรวมนะ
ค่ะ โอเคค่ะตัวต่อไปค่ะตัว SSF ที่เป็นตัวอะไรคะ
ฮะก็หลังจากที่ประเด็นอันนั้นแล้วเนี่ยเราก็กลับมามองว่ากลุ่มสื่อสารเนี่ยตอนนี้มีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะก็นอกจากตัวของ DTAC กับ True ที่เล่นกันแล้วเนี่ยตัว
ค่ะ
Advance ก็ปรับตัวลงมาเยอะนะในช่วงที่ผ่านมา
ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
นะ ฮะเมื่อวันก่อนเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะวันนี้อาจจะมีการปรับฐานเล็กน้อย
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตราบใดที่ราคาหุ้น Advance ยังไม่ทำโลใหม่ผมก็มองว่าตอนนี้มันเป็นจังหวะการเหมือนรอบขาขึ้นแล้วนะ
ขึ้นค่ะ
ถามว่าเรามองเนี่ยจังหวะเนี่ยถ้าจะซื้อบริเวณไหนนะครับ
ค่ะ
เรามองที่บริเวณ
แนวรับเท่าไหร่คะ
185นะฮะ
185
ถ้าเกิดมันลงไปถึงบริเวณ185เนี่ยจุดนี้เป็นจังหวะในการเริ่มแบบเข้ามาซื้อรอบใหม่ได้นะครับถามว่าแล้วทำราคาทำกำไรตรงไหนนะ จุดแรกเลยเนี่ยคือบริเวณ 195 นะฮะแนวต้านรอบก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะ
แล้วตอนนี้มี stop loss ไหมคะ
stop loss เนี่ยผมมองว่าที่บริเวณ 180 ถ้าตกมาเกินเส้นนี้เนี่ยนี่สัญญาณเริ่มแย่แล้ว
ค่ะโอเคค่ะตัวต่อไปค่ะตัว SF ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรคะพี่เต
นะครับอันต่อมาอันนี้เป็นกลุ่มธนาคารนะฮะคือตอนนี้เนี่ยผลประกอบการของธนาคารกำลังออกอยู่นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลย ถ้าเกิดมามองที่ราคาของหุ้นในกระดานเนี่ยเห็นว่าตอนนี้เนี่ยชนแนวต้านอยู่นะครับ พอมันชนแนวต้านเนี่ยแต่ยังไงก็ตามภาพรวมยังให้เป็นมันยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่เรามองว่าจังหวะนี้เนี่ยอาจจะเป็นรอก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อนะจังหวะลองเนี่ย ผมมองว่าตัว BBL เนี่ยบริเวณสัก139แนวนี้นะ139 39.5 นี่เป็นจังหวะเข้าซื้อ
ค่ะ โอเค ค่ะแล้วตัว
ครับผม
stop loss ล่ะคะตัวนี้
จุด stop loss เนี่ยนี้ผมมองไว้ที่บริเวณ138ถ้วนอันนี้เห็นว่ามันอาจจะใกล้นิดนึงนะแต่ต้องบอกว่าตอนนี้มันเป็นเส้นที่ค่อนข้างสำคัญ
138 อืมค่ะ
นะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสำคัญ
โอเคค่ะจบกันที่ SSF Future แล้วนะคะต่อไปเป็นทองคำบ้างค่ะพี่เด
นะครับ
มุมมองทองคำเป็นไงบ้าง
สำหรับทองคำเนี่ยอันนี้ตัว G10 นะ Gold 10 Series Z นะครับ อันนี้จะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาตั้งแต่ต้นเดือนตุลาเรามาเนี่ย ราคาทองคำค่อนข้างเป็นขาลงชัดเจนนะ
ค่ะ
ถามว่าเรามองลงไปถึงเท่าไหร่ นะครับเรามองบริเวณโลเดิมเลยนะคือ 29,400 นะครับบริเวณจุดนั้นเนี่ยจะเป็นแนวรับ
อืมค่ะ แนวรับ
จังหวะนี้ถ้าใครรอจะ short ก็ได้แบบแค่รอบสั้นๆนะผมมองว่ารอให้มันลงให้ดีก่อนแล้วก็รอเล่นเด้ง
ค่ะ
นะครับ ก็มองแค่ 29400 นะเป็นจังหวะเข้า long
ค่ะตัว
แล้ว stop ตรงไหน
ค่ะ stop ตรงไหนใช่ค่ะ
มองที่บริเวณ 29200 ถ้าหลุดตรงนั้นนี่คือมันเป็น new low แล้วมันแย่แล้วนะ
อืมค่ะ โอเคค่ะนักลงทุนต้องระวังด้วยนะคะตรงนี้ต่อไปค่ะเป็นปัจจัยของต่างประเทศค่ะพี่เต
นะครับสำหรับทางต่างประเทศเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราเรียกไม่พูดไม่ได้นะทางฝั่งของสหรัฐนะครับตัว
ค่ะ
bond yield กับตัวเงินเฟ้อ
ค่ะ
นะ
โอเค
ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยตัว bond yield ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะ bond yield 10 ปีนี่ล่าสุดไป 4.2 แล้วนะครับ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะ
<laughs> เพิ่มขึ้นใช่
ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันนะว่าทาง Econ เขามองกันยังไงบ้างทาง Econ เนี่ยเขามองตอนนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
real yield เนี่ยผลตอบแทนที่แท้จริงก็คือตัวเอา bond yield มาลบเงินเฟ้อออกเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นบวกเกือบทุกช่วงอายุแล้ว
อืม
ก็แสดงว่าตลาดเนี่ยค่อนข้างสะท้อนปัจจัยตรงนี้ไปมากแล้วนะ ว่าการขึ้นดอกเบี้ยเชิงรุกของเฟดเนี่ยปีนี้เนี่ยน่าจะ75 basis point 2 รอบเลยนะ
อืมค่ะต้องระวัง
อีก 1.5% นะก็มองว่าตรงขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าจะเริ่มแบบทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันน่าจะเริ่มชะลอตัวลงได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ปีหน้าเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มแบบแผ่วๆลงแล้ว
แผ่วๆลงค่ะ
นะ แต่ถ้าปีหน้าไม่ยอมแผ่วอีกคราวนี้ต้องบอกว่างานเข้านะฮะแต่กรณีฐานเรามองว่าจะสถานจะดีขึ้น
<laughs> ค่ะต้องระวังนะพี่ โอเคค่ะหวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นค่ะ
นะครับ ทีนี้
ค่ะ
ตลาดต่อมานะครับอันนี้คือทางอังกฤษ
อังกฤษค่ะ
ครับผมอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าอังกฤษเขาขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าทางสหรัฐนะ ทำให้ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย ตัวของเงินเฟ้อเนี่ยเขากลับมาเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะเดือนล่าสุดเงินเฟ้อเดือนกันยาเนี่ยตัว CPI เนี่ยกลับมา 10.1% อีกแล้ว
อืมสูงมากค่ะ
นะจากเดือนก่อนเนี่ยมันลงไป 9.9 นี่กลับมาเพิ่มขึ้นใหม่ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยทางตลาดก็เลยมองเลยงานนี้ BOE ก็ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยน่าจะ 75 basis point เหมือนทางฝั่งสหรัฐแล้ว
อืมค่ะ
นะก็ได้ขึ้นเป็นสัก 3% ได้
ค่ะ
แล้วก็อังกฤษเนี่ยตอนนี้เนี่ยนอกจากตัวของเงินเฟ้อเรื่องอาหารพวกนี้พลังงานก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ เพราะว่าสงครามยูเครนรัสเซียที่มันยังยืดเยื้อ
อืม ค่ะ
การดีลพลังงานต่างๆกับประเทศพันธมิตรเนี่ยต้องบอกทุกคนขาดกันหมดนะ
อืมค่ะ
ทำให้ตอนนี้เนี่ยทางยุโรปเนี่ยเหนื่อย
ค่ะโอเคค่ะพี่เต้คะอยากให้พูดถึงเรื่องของจีนค่ะนโยบายที่มีการลดการกักตัวลงจาก10วันเหลือ7วันนะคะมีมุมมองในเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับจีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เขามีการประชุมของไอ้ตัวพรรคคอมมิวนิสต์อยู่นะเขาประชุมกันเนี่ยสิ้นสุดช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ เขาก็มีการพูดถึงนโยบายที่เขาจะเน้นนะเขาก็บอกว่าเขาจะเน้นเรื่อง พัฒนาเทคโนโลยีนะมาตรการโควิด zero
ค่ะอืม
แล้วก็ส่วนของตัวที่เป็นการรวมไต้หวันนะเขาบอกว่าจะรวมอย่างสันติแล้วก็อย่างล่าสุดเมื่อวานเนี่ยก็จะมีพูดเรื่องของตัว เรียกว่า common prosperity นะเรื่องภาษีมรดกนะครับทำให้ตลาดจีนช่วงที่ผ่านเนี่ยค่อนข้างไม่สวย
อืมค่ะ
นะปัจจัยกดดันเยอะโดยเฉพาะตัวโควิด zero
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยกดดันตลาดในภูมิภาคพอตัวนะครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้เนี่ยเขามีการพูดเรื่องของตัวอย่างที่คุณบีว่าไว้นะก็คือลดเรื่องการกักตัวลงนะถามวันนี้ต้องถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่ค่อนข้างดีนะ
ค่ะ ใจบวก
เพราะว่าอย่างน้อยก็แสดงถึงความว่าอย่างน้อยเนี่ยจีนเริ่มมีการผ่อนคลายลงบ้างแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูต่อว่าสถานการณ์ในประเทศเขาเนี่ยคนที่เป็นโดนกักตัวอยู่ก็จะมีการปรับมาตรการยังไง
ค่ะ ต้องจับตามองว่าจะไปในทางทิศทางไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็รวมถึงการพัฒนาวัคซีนของทางจีนด้วยว่าถ้าเกิดเขาพัฒนาตัววัคซีนของเขาแล้วใช้งานได้จริง มันก็น่าจะเป็นการแบบปัจจัยบวกแบบเชิงเร่งเลยนะ แต่ว่านี้ก็ต้องรอความคืบหน้าในส่วนนี้ไปก่อน
โอเคได้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เต้มากนะคะที่มาแชร์ความรู้ดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะทุกท่านค่ะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะทุกวันศุกร์ค่ะในรายการ TISCO TFEX Hub นะคะเวลา 16 นาฬิกาค่ะผ่านทาง Facebook TISCO Security ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ